สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมีวัตถุมงคลมากมาย มาให้เพื่อนได้ศึกษากันนะครับ แต่เน้นๆเลยเนี่ยก็จะเป็นมีดแปดรอบเก้ามงคล นะครับซึ่งวันนี้นี่มีการปิดไปหนึ่งรายการนะครับถือว่าเป็นของเด็ดของดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดกันนะครับ มีดแปดรอบเก้ามงคลเนี่ยถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ มวลสารเนี่ยเก้าอย่างเก้ามงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กน้ำพีเหล็กหลวงพ่อเดิมอาวุธหอกดาบโบราณกระสุนปืนใหญ่โบราณ นะครับมีดที่หลวงพ่อใช้ติดตัวมาสี่สิบปี ก็พลีมาเป็นมวลสารนะครับ ด้านและฝักเนี่ยทำจากไม้โบสถ์เก่าอายุสองร้อยสามสิบกว่าปีเลยนะครับ พิธีปลุกเสกก็ถือว่าเป็นพิธีที่ใหญ่มากๆนะครับ แปดรอบเก้ามงคลปีหกสิบ ก็จะมีด้วยกัน หลายขนาดนะครับมี หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว แล้วก็ เก้า นิ้วนะครับ มีดแปดรอบจะไม่มีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่ขนาดสาลิกาเลยนะครับ แต่จากนี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาลิกาแปดรอบเก้ามงคลนะครับ ใบเนี่ยเป็นเหล็กน้ำพีขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สาม นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบทรงเครื่องแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง โดยการสร้าง สี่ร้อย เล่มนะครับ ถือว่าสภาพสวยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเป็นคนแกะซีนี้เองเลยนะครับซองเดิม ส่วนอีก รายการก็จะเป็น มีดขนาดปากกาแปดรอบเก้ามงคล ใบ สองจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณ ห้า นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับใบนี่สวยงามเลย จากการสร้างมีดปากกาแบบนี้นี่ สี่ร้อย เล่มนะครับ พิเศษเล่มนี้นี่มีรอยจาน ลายมือหลวงพ่อแท้ๆด้วยนะครับ อาจจะเลือนลางบ้างนะครับแต่ก็ยังมองเห็นอยู่นะครับ สองเดือนแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนอีกขนาดก็จะเป็นนะครับขนาดใบห้านิ้ว นะครับยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ เล่มนี้นี่สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า น้องที่ส่งมาเนี่ยเขาเป็นคนที่แกะซีล แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ผมเลยนะครับเรียกว่าเดิมสุดๆนะครับเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไม้แห้งๆแหมต่างๆเนี่ย เล่มนี้ถือว่าสภาพสวยงามมากๆนะครับ ห้านิ้วแบบนี้นี่สร้าง เพียงสามร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับยังอยู่นะครับสภาพนางฟ้านะครับ ส่วนอีกรายการที่ปิดไปวันนี้นะครับก็คือนี่เลยนะครับของเด็ดของดี นะครับ นั่นก็คือพระขันแปดรอบเก้ามงคลนั่นเอง พระขันแปดรอบเก้ามงคลเนี่ยถือว่าเป็นพระขันรุ่นแรกของหลวงพ่อพัดเลยนะครับของวัดห้วยด้วนนะครับที่มีการจัดสร้าง นะครับ ใบจะเป็นเหล็กน้ำพี ขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้ชิงชัน นะครับมีการถักหวาย แบบโบราณนะครับ รูปแบบของพระขันนี่มีความสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยน้อยมากๆเลยครับเพียงหกสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับสร้างเพียงหกสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ เล่มนี้นี่ถือว่าเด็ดเลยนะครับ รอเจ้าของ นะครับแล้วก็เจอเนื้อคู่นะครับ วันนี้ก็ปิดแล้วก็โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็อัดคลิปแล้วก็จะจัดการส่งให้นะครับพี่ท่านนี้นี่ก็เก็บของดี ไว้เยอะนะครับถือว่าเป็น รังใหญ่อีกรังนะครับที่น่าจับตามองในอนาคตนะครับ ท่านที่เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับมีดหมอ เครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่าวัตถุมงคลมีดหมอเนี่ยถือว่าเป็น เครื่องรางที่มีพุทธคุณครอบจักรวาลที่สุด ดีที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีมีดหมอเล่มเดียวเนี่ย ไม่ต้องมีเครื่องรางใดๆก็ได้นะครับ ครอบจักรวาลเลยนะครับ ถ้าได้มีดหมอที่ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ ที่มีพุทธคมสูงนะครับมี อ่าเรียกว่าเป็นพระอภิญญาญาณ นะครับ มีวิชาอาคมแข็งกล้าเนี่ย นะครับ ก็จะ ทำให้วัตถุมงคลนั้นนี่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับอย่างหลวงพ่อพัฒน์ของเราเนี่ยนาทีนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อเนี่ยประสบการณ์เยอะมากๆนะครับ อย่างมีแปดรอบเก้ามงคลเนี่ยก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลอันดับหนึ่งจริงๆนะครับถึงแม้ตอนนี้นี่ค่านิยมของราคาเนี่ยจะถูก ไตรมาสกับเสาห้าแซงไปเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าค่านิยมเนี่ยจะลดลงนะครับเพื่อน ยังคงมีคนที่อยากจะได้เหมือนเดิม ยังเสาะแสวงหาเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่มีดไตรมาสกับมีดเสาห้าเนี่ย นะครับเป็นอะไรที่มาแรงนั่นเองนะครับทำให้มีการแข่งขันราคากันนะครับ ดังนั้นนี่มีแปดร้อยเก้ามงคลเนี่ยราคาไม่ได้ตกนะครับเพียงแต่ นะครับ ต้องยอมหลีกทางให้ความแรงของมีดไตรมาสกับมีดเสาห้านั่นเอง นะครับ ส่วนวัตถุมงคลที่อยากจะแนะนำวันนี้นะครับก็จะมีพระปิดตายกฐานะนะครับเป็นพระปิดตาที่ออกปีหกสอง เนื้อผงเกสรผสมผงงาช้างนะครับ เป็นพระปิดตาที่มีวาระปลุกเสกที่ แน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นพระปิดตาที่มีวิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่การสร้างก็น้อยนะครับเนื้อเกสรแบบนี้จะไม่ค่อยพบเจอนะครับเลี่ยมเก็บพร้อมใช้ อย่างดีนะครับสภาพสวย ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ ต่อไปจะเป็นครับพระสมเด็จรุ่นสมปรารถนาปีหกสี่นะครับ องค์นี้นี่เป็นองค์นำฤกษ์นะครับสร้างน้อยเพียงสิบสององค์เท่านั้นนะครับ พิเศษองค์นี้นี่มีรอย ลงหมึกจาน ตัวมินะครับให้ด้านหลังขององค์พระด้วยนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ อีกรายการก็จะเป็นนะครับพระขุนแผน ชินบัญชรนะครับไตรมาสนะครับปีหกสี่ เป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็กที่ปลุกเสกไตรมาสปีหกสี่เต็มๆเลยนะครับเพื่อน ผมไม่ได้แกะซีลเลยนะครับอยู่ในคากล่องเลยนะครับใครสนใจนะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับ อีกรายการก็จะเป็นนะครับลูกอมเป็นลูกอมที่ปลูกเสกอยู่ใน ถ้ำเขาจะทันบรรพต ซึ่ง สายเขาอ้อเนี่ย นิยมไปปลูกเสกวัตถุมงคลที่นั่น สายนั้นนี่ประสบการณ์เยอะมากๆนะครับแล้วถ้ำเขาจะทันบรรพตเนี่ย เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไป กินว่านกินเหนียวที่นั่นนะครับ ก็จะปลูกเสกรุ่นนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับลูกนี้นี่เป็นตะกรุดทองคำด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักตามมาได้นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็น นะครับเหรียญ หอระฆังปีหกสิบนะครับ แต่ยังเป็นนะครับเหรียญหล่อหอระฆังปีหกสิบเนื้อเงินนะครับ ซึ่งเนื้อเงินเนี่ยสร้างน้อยเพียงเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ เลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีสวยงามนะครับพร้อมใช้มีกล่องเรือแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใดสนใจนะครับปลุกเสกสี่วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับรวมทั้งพิธีเสาห้าปีหกสิบแล้วก็ไตรมาสปีหกสิบด้วยนะครับ เสาห้าเนี่ยก็เลิกวันพญาวันหรือเลิกเสาห้าตัวผู้ข้างขึ้น นะครับทำอะไรก็จะ ขึ้นขึ้นนะครับเฟื่องฟู นะครับ เจริญเจริญนั่นเอง นะครับ ส่วนเทียนอยู่นี้ก็จะเป็น พระหลวงปู่ทวดรุ่นพัดนิรันตรายนะครับออกปีหกสี่ ที่นี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ เป็นกรรมการตะกรุดทองคำ สร้างจำนวนเพียงหนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะครับมีมาแบ่งปันสององค์ สภาพสวยทั้งคู่นะครับ ชอบองค์ไหนเนี่ยอยากจะรู้ว่าหมายเลขอะไรก็ทักสอบถามมาได้นะครับ อยู่ในกล่องสวยงามเลย นะครับ พัดนิรันตรายนะครับห้อยหนึ่งองค์เนี่ยได้ถึงสองบารมีนะครับได้บารมีของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ซึ่งหลวงปู่ทวด วัดช้างให้เนี่ย วัตถุมงคลหลวงปู่ทวดเนี่ย ไม่ต้องเสกนะครับแค่เป็นรูปลักษณ์ของ ของหลวงปู่ทวดเนี่ยก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ อ่าแล้วยิ่งได้ ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธคมสูงนะครับ ก็ย่อมที่จะได้รับความศักดิ์สิทธิ์นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นหลวงพ่อพัดด้วยนะครับจึงห้อยหนึ่งองค์เนี่ยได้สองบารมีเลยนะครับ ใครสนใจนะครับวัตถุมงคล นะครับดูคลิปแล้วนะครับถ้ายังไม่เห็นผมโพสเนี่ยก็แคปหน้าจอ วงกลมทักมาสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่เราจะมานะครับ ฟังคำทำนาย ตามตำรา พรหมชาตินะครับอีกคลิปหนึ่ง นะครับ คลิปนี้นี่ ก็เป็นคลิปที่สิบแล้วนะครับ ซึ่ง ถึงเรือนไหนนั้น เชิญรับชมกันได้นะครับ คลิปนี้นี่สำหรับผู้ชายที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด สามสิบสาม สี่สิบห้า ห้าสิบเจ็ด หกสิบเก้า และผู้หญิงที่มีอายุ สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ด ห้าสิบสาม หกสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด ปีนี้นี่ตกเรือนคนต้องคือคานะครับ คืออะไรนะครับก็คือนะครับมีอะไรติดคอเราอยู่นั่นหมายความว่าปีนี้เป็นปีที่เราต้องมีสติให้มาก เพราะการทำงานหรือการใช้ชีวิตของเราในปีนี้นี่มักจะมีข้อจำกัด ข้อจำกัดอย่างไรบ้างนะครับเช่นสมมติว่าเราเป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้า นะครับเราอยากจะขยายร้านเนี่ยอาจจะติดเรื่อง เช่นไม่มีเงินทุน นะครับ location ตรงนั้นนี่ขยายร้านไม่ได้ นะครับอะไรประมาณนี้นะครับทำให้มันทำอะไรแล้วก็จะติดติดขัดอยู่นะครับ มันจะมีข้อจำกัดกับเรา ในเรื่องของหลายๆด้าน นะครับไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะครับ ด้านผู้คนเนี่ยด้านบริวารก็มีข้อจำกัดเช่นกัน นะครับ ในการทำงานการใช้ชีวิตในปีนี้นี่อยากจะบอกว่าหากอดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเบียดเบียน ผู้คนปีนี้สิ่งต่างๆเรานั้นเนี่ยนะครับจะย้อนมาหาเราได้นะครับ เราจะโดนเบียดเบียนเช่นกัน นะครับสิ่งสำคัญปีนี้นี่อยากจะบอกว่า ขีดเส้นใต้สีแดง นะครับก็คือห้ามไปค้ำประกันให้ใครเป็นอันขาด ย้ำนะครับห้ามไปค้ำประกันให้ใคร นะครับ ห้ามเป็นอันขาดเลยนะครับปีนี้นะครับเอกสารงานทุกอย่างต้องดูให้ละเอียดรอบคอบอย่าให้เกิดปัญหา นะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับปีนี้เป็นปีที่เห็นโอกาสในชีวิตแต่หยิบจับไม่ได้นะครับปีนี้เห็นคนเข้ามาในชีวิตแต่มีเรื่องที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะลงเอยกับเขาได้ ปีนี้เห็นโอกาสในด้านการเงินที่ยิ่งใหญ่มากแต่ก็หยิบจับไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับข้อจำกัดในชีวิตค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นปีนี้นี่นะครับเหนื่อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราต้องยอมเหนื่อยเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นในความเหนื่อยนี้ไม่ได้แปลว่า นะครับไม่ได้นะครับเราจะสามารถโตได้ แต่เราจะโตยากขึ้นเท่านั้นเองครับจะไปแบบช้าๆนะครับ ให้เราทุกคนจำไว้ว่านะครับคนที่ตกปีนี้เรือนนี้เราโตได้แต่ใจเราต้องแกร่งพอนะครับแลกมาด้วยความมานะอุตสาหะเท่านั้นไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับปีนี้เรา นะครับจะตัดสินใจทำอะไร อาจจะทำให้รู้สึกว่าคนไม่ค่อยสนับสนุนเรานะครับคู่ครองไม่สนับสนุนนะครับลูกหลานคนในบ้านไม่สนับสนุน ให้ตั้งมั่นในสิ่งที่เราทำและตัดสินใจทำและทำมันอย่างดีที่สุดและทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะครับ เน้นการทำบุญการให้โอกาสเด็ก ให้โอกาสผู้คนมูลที่ต่างๆนะครับปรับฐานดวงไว้แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายนะครับจะกลับ จากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็คืออยากให้มีสตินิดนึงนะครับ สำหรับท่านใดที่ มีโอกาสผ่านไปแถวเขาใหญ่นะครับใกล้ๆกับโรงแรมคลีมายานะครับมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับชื่อวัดโต่งต้นนะครับ ก็จะมีหลวงปู่ศรีนะครับเป็นเจ้าอาวาสนะครับท่านสามารถที่จะทำนายทายทักดวงชะตาวิชาพรหมชาติเนี่ย นะครับได้อย่างแม่นยำนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อน นะครับ แล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับสำหรับสายมูที่อยากจะเข้าไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเข้าไปดูได้ไม่เสียหายอะไรนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับก็จะมีบุญใหญ่นะครับคือสร้างบันไดขึ้นไปสักการะหลวงพ่อทององค์ใหญ่นะครับในที่อยากจะร่วมบุญ นะครับหมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับ
ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน